พ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้มาพบกับติ้งในซองไผ่กะลำปูอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ติ้งจะพาทุกคนมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดน้ำปูเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ต้นฉบับเลยอะเพราะว่าอ่ามื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ว่าอันเฮาได้มาเห็นอีเมเนาะอันนี้คือแม่ย่าของติ้งเองเนาะอ่าเพิ่นเป็นคนชนเผ่าอันยวนเนาะซึ่งติ้งมาเอิ้นว่าอันคนที่เอิ้นทั่วไปแหละจะเขาเจ้าจะมาเอิ้นว่ากะลอมเนาะก็คือยวนนั่นเองเนาะอ่ามาเบิ่งหม้อๆเลยพี่น้องว่าตัวปูตัวนี้อันปูอันตัวนี้เป็นปูนาเนาะพี่น้องเนาะอ่าซื้อมื้อเช้าอีเมอีเมซื้อมื้อเช้าเนาะก่อนเฮาจะเฮ็ดนี่เฮาจะเอาตัวปูนี่ไปแช่น้ำเกลือก่อนเนาะพี่น้องเนาะแช่น้ำเกลือไว้คืนนึงแล้วก็อันเพื่อเฮ็ดให้มันอันสะอาดเนาะพี่น้องเนาะอ่าเครื่องที่เฮาใส่อันโปะตัวปูที่เฮาบดเนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งหม้อๆเลยก่อน จะมีอันนี้อันนี้จะเป็นใบข่าเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ใบข่าแล้วก็จะมีใบซี่ไข่แล้วก็ใบใบซีดา ใบสีดาเอาใส่เพื่อให้มันหอมมีกลิ่นหอมเนาะใบสีดากับใบข่านี่อ่าใส่มีกลิ่นหอมส่วนใบสีไข่นี่เราใส่ให้มันอ่าเป็นสีดำดีเนาะพี่น้องเนาะหลังจากนั้นแม่นอันแม่แม่ย่าของติ้งจะเริ่มบดเลยเนาะพี่น้องเนาะก่อนเอ่อผสมกันแล้วแม่นแม่นี่นี่
ผสมกันหมดแล้วค่ะเครื่องหอม
ซอยแม่บดปู <laughs> เริ่มบดเลยเนาะ อันนี้เป็นโฮงบดปูที่ว่าอีแม่เพิ่นซื้อมาแต่ประเทศไทยแม่นบ่แม่ ซื้อมาได้หลายปีเติบแล้วพี่น้องเพราะว่าอ่าจะมีหลายบ้านเนาะมาบดปูอยู่นี่เพราะว่ามันบ่มีบ้านใดที่ว่ามีโฮงบดปูใหญ่แบบนี้นะเขาเจ้าปกติแม่นแบบดั้งเดิมจะตำเอาเนาะพี่น้องเนาะจะตำแต่ว่ามันเมื่อยมันใช้แรงงานโดนแล้วก็มาบดเอากันสบายมันแล้วไวเนาะพี่น้อง ค่าค่าบดก็บ่แพงหลายโลนึงมีแต่ สองพัน กีบได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สบาย อันนี้เป็นสามที่สองเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยตก แล้ว โอ้ พี่น้องเนาะตัวปูนี่มันตัวใหญ่นี่อาจจะบดเอายากๆเนาะเพราะว่าโหงบดมันมันยังมันซ้ำนี่เนาะบ่ใหญ่คันเป็นตัวน้อยนี่สบายพี่น้อง อ๋อค้างว่ะ มันฟืดเนาะพี่น้อง บดบดไล่ตัวใหญ่แล้วมันค้าง เฮ้ยวางลงมา อันนี้อีแม่เฮ็ดเพิ่นจะเอาไปส่งอ่าฝากไปเวียงจันทน์เนาะจะมีคนซื้อไปขายต่ออยู่เวียงจันทน์ก็มีหลายบ่อนอยู่ต่างประเทศเขาเจ้าก็มักกินเนาะมันว่ามันจะมีคนอีสานฮู้กินแน่เนาะพี่น้องคนอีสานคนลาวแล้วก็พี่น้องฝั่งไทยก็ฮู้กินหลายคนเนาะพี่น้องเนาะ มันจะเฮ็ดได้อาหารหลายอย่างแซ่บ
คนยังไงกันเนี่ยพูดสดๆกัน
พี่น้องเนาะอันนี้เป็น ปูที่เฮาบดห้ากันแล้วเนาะอีแม่บดแล้วเมื่อกี้เนาะมันจะมีอันเยื่อมันจะมีเยื่อปูแล้วก็เยื่ออันอ่าหัวสิไคแล้วก็ใบสีดาแล้วก็ใบข่าเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่เฮาบดจังนี้แล้วก็อีแม่เพิ่นจะตองเนาะจะตองจนน้ำอ่า เอ้ว่าจังใดเยื่อของตัวปูเนาะจนน้ำมันจนใสพุ่นแล้วก็หลังจากนั้นอีแม่จะเอาเกลือแล้วก็ข้าวข้าวสุกบ่ เอาข้าวสุกใส่ไว้แล้วก็แช่ประมาณหนึ่งคืนเนาะเพราะว่าเฮ็ดมื้อนี้ตองมื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นตอนเช้าอีแม่จะต้มแต่ว่าติ้งมีอันมีอันที่ว่าต้มแล้วให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ตัวนี้คืออันโตที่แม่แม่ย่าของติ้งต้มมาเนาะอันนี้แม่นเพิ่นเฮ็ดอันสองสุดแล้วเพิ่นเฮ็ดอ่ามื้อซืนก่อนกับมื้อวันนี้เนาะแต่ว่าก่อนสิได้ประมาณนี้ก็ต้มหมดมือเป็นสองมื้อสามมื้อเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ยังอีตองต้มให้มันจนเคี่ยวแบบเฮาใส่ไฟอ่อนๆเนาะจนให้อันมันคอยแห้งเองนะทำอิฐมันจะเป็นเหลวๆใสๆเนาะพี่น้องเนาะจะเป็นหม้อใหญ่ๆเลยแม่ติ้งแม่ย่าติ้งต้มจะอันบ่ได้พามาเบิ่งแต่วิธีการเฮ็ดน้ำปูเนาะพี่น้องเนาะอันหลังจากแม่แม่ย่าของติ้งต้มแล้วๆแล้วก็มื้อหน้าติ้งจะเอาให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าเวลามันคุ้นส่ำใดหั้นนะอันนี้คือเป็ดไก่ที่ว่าอยู่เรือนเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยงเองแบบธรรมชาติเนาะเอาเอาเอาหำเนาะเอาหำเอาแกบเกลือแล้วก็ผักมีสีใบที่ว่าเป็นอาหารที่เฮาแบบอ่าเฮาเด็ดเนาะตัวที่แก่ที่เฮาบ่กินแล้วเฮาก็เอามากับเป็ดกับไก่อันนี้แบบธรรมชาติที่สุดแล้วก็ยังมีอีกตึมบ่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะจะพาไปเบิ่งอันอ่างเลี้ยงปลาเนาะปลาดุกเลี้ยงแบบธรรมชาติคือกันเนาะพี่น้องเนาะเอามาเลี้ยงตั้งแต่เดือนเอ่อเดือนเดือนสามบ่บ่แม่นเอามาเลี้ยงได้ประมาณเดือนแล้วฮอดแล้วสิเนาะตัวนี้เนาะเด้พี่น้องติ้งจะเอาหัวอาหารเกลือมีหลายพี่น้องตัวใหญ่อันนี้นำเอาคุณนิดนึงเนาะนำเอาคุณแล้วมันจะบ่เห็นอันดีปานใดตกเฮาเลี้ยงอยู่เรือนเองกินเองกินแบบธรรมชาติจังแหละปลอดสารพิษดีเนาะพี่น้องตัวใหญ่เด้พี่น้องแต่ว่าบ่ค่อยอาจจะบ่เห็นดีเพราะว่าน้ำมันขุ่นใหญ่เหลือแขนติ้งเนาะพี่น้องเนาะตัวปลาดุกนี่เดี๋ยวพี่น้องเอามาเลี้ยงทำอิฐนี่โตน้อยๆเนาะส่ำนิ้วก้อยนี่เอามาประมาณสองร้อยห้าสิบโตพี่น้องเอามาเลี้ยงนะประมาณสองร้อยห้าสิบโตเอาแล้วพี่น้องเนาะก็อันนี้ก็เป็นคลิปแบบว่าถ่ายยามแลงเนาะพี่น้องเนาะก็พามาชมอ่าวิธีการใช้ชีวิตอยู่ที่เฮือนแม่ย่าของติ้งเนาะปกติอ่ามื้อนี้แม่นเพิ่นเฮ็ดน้ำปูแล้วก็จะพามาเบิ่งอ่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แบบใดเนาะเพราะส่วนหลายก็บ่ค่อยจะได้ซื้อค่ะเป็ดไก่ก็จะเลี้ยงกินเองเนาะพี่น้องเนาะเวลาอยากกินเราก็จะฆ่ากินเองแล้วก็คือตัวปลานี่ก็คือกันเนาะพี่น้องเนาะก่อนทำอิฐแม่นอ่างตัวนี้แม่นเฮาจะใช้เลี้ยงกบเนาะพี่น้องเนาะหลังจากเขาอันกบอ่าเลี้ยงเราบ่ค่อยจะใหญ่บ่ฮู้ว่าสุดนี้เป็นหยังเนาะปกติแม่นเลี้ยงแม่นจะใหญ่ไวแล้วก็จะเอากบนั้นย้ายไปไว้เฮือนติ้งเพราะว่าติ้งอยู่บ้านหลวงอันนี้เฮือนแม่ย่าเนาะเฮือนแม่ย่าจะอยู่บ้านเวียงแล้วก็อยู่แค่ร่วมทาคือกันแหละแล้วก็หลังจากนั้นเราซื้อตัวปลามาปล่อยอันบ่ฮู้ว่าอันอยู่เฮือนติ้งก็เลี้ยงปลาดุกแต่ว่าเอามาเลี้ยงพร้อมกันแต่ว่าตัวน้อยน้อยอีแม่นประมาณยังส่ำโป้มือเนี่ยพี่น้องเนาะตัวส่ำโป้มือยังมีแต่ว่าอยู่นี่หั้นตัวใหญ่ส่ำแขนติ้งหมดเลยเนาะใหญ่เหลือแขนติ้งก็มีเนาะอ่าจั่งใดก็ขอฝากคลิปเนาะการวิธีการเฮ็ดอ่าน้ำปูเนาะพี่น้องเนาะเป็นอ่าพาพี่น้องมาเบิ่งเป็นครั้งทำอิฐสิทำอิฐแม่นติ้งใส่ชื่อช่องว่าไผกะลอมน้ำปูก็มาจากที่ว่าอ่า อีว่าจั่งใดน้ำปูนี่ก็หมายถึงอาหารหลักๆเนาะว่าเป็นอ่าแม่นบ่อาหารหลักๆของชนเผ่าญวนเนาะชนเผ่าญวนซึ่งก็มาจากว่าชนเผ่าก็เป็นคนลื้อคือกันเนาะพี่น้องเนาะแต่เพียงว่าเพิ่นเอิ้นว่าชนเผ่าญวนเนาะน้ำปูเนาะเป็นอาหารที่ว่าใส่อิหยังก็แซ่บใส่กับตำก็แซ่บเนาะคือแบบตอนเช้าๆนี่เราเฮ็ดน้ำปูแล้วเราจะเอาบายใส่ข้าวเหนียวแล้วก็เอาถ่านไฟหั้นข้างเนาะพี่น้องเนาะมันจะมีกลิ่นหอมแล้วก็แซ่บกินแบบแซ่บที่สุดเลยเว้านะ <laughs> กินกับผักกินกับอิหยังก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะตำแจ่วมื้อหน้าจะพามาเบิ่งตำแจ่วน้ำปูเนาะหลังจากแม่ย่าเฮ็ดแล้วประมาณอีกประมาณอาทิตย์หน้าติ้งจะพาทุกคนมาตำแจ่วน้ำปูเนาะเอาไปกินกับส้มหรือว่าอ่ากินกับอิหยังก็เบิ่งฝากคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะอ่าก่อนอื่นหมดก็ขอขอบอกขอบใจที่ว่าท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่งคลิปเนาะเป็นแรงบันดาลใจให้อ่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะอ่าให้พี่น้องอยู่ดีมีสุขมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อมีโชคมีชัยอ่าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะขอขอบอกขอบใจสบายดีพ่อแม่